ครับวันนี้อยู่กับช่อง แสตมป์แชลแนล นะครับ วันนี้จะพามาดูวัวนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็จะ พี่เป็นพี่ ตัวแม่นะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเล็กที่เกิดมาใหม่นะครับเพิ่งคลอดเมื่อวานครับ นี่ครับตัวนี้ครับเพิ่งเกิดเพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ครับตอนเช้าตอน ดึกๆประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละครับ ครับนุ่นแม่มาครับ นี่ก็ ตัวแม่อีกตัวแล้ว เดี๋ยวพาไปดูครับ ว่าตัวแม่ตัวนี้ลูกมันคือตัวไหน ครับ
ตัวแม่สาวนะ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้มาถึงแล้วนะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เลยเป็นลูกของแม่ตัวที่ผม ให้ ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ ระวังหน่อยนะครับ ผมไม่อยากเข้าใกล้เพราะว่ามันเก่ง ชนเก่งนะ เห็นแค่ตัวแค่นี้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ7 เดือนแล้วแหละ ก็ ใหญ่เท่าตัว1 ปีตัวนู้นแล้วครับ เกือบจะเลยแล้วครับผม ตัวนี้ก็ กินเฟืองอยู่แถวๆตรงนี้ครับตรงนี้ห่างกันจากห้างประมาณ100ห้างที่ผมถ่ายมาห้างวัวที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะ ห่างกันประมาณ100 เมตรครับผม ก็ตัดมาตรงนี้เลยถ้าถ่ายก็อาจจะนานเกินนะครับทุกคน เดี๋ยวกลับคอกกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ตอนไหนเดี๋ยวรอมันกลับคอกกันนะคะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัววัวกลุ่มนั้นนะ ไปเดี๋ยวตัดไปเลยนี่ครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว ที่แบบเป็นพี่สาวของ ไม่ใช่พี่สาวแล้วแหละเป็น หนุ่มสาวแล้วแหละนะ ยังไม่มีลูกเลยตัวเนี้ยแต่ว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อพันธุ์ครับ อ๋อตัวโน้นซื้อมาใหม่ครับผม แค่ไม่กี่ วันเดือนนี่แหละครับ เดือนกับอีก12 วัน ไม่เดือนกับอีก10 วัน อ๋อผมลืมผมเดือนกับอีก2 วันครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่าเห็นพ่อซื้อเห็น ซื้อมาอยู่อะ เดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์ก่อนนะ ทุกคน นี่ครับพ่อพันธุ์อยู่ตรงนี้เลยครับกำลังไปนะ ตอนนี้กำลังไปนะครับ ส่วนนู่นก็เป็นห้างที่ ไปตรงนู้นนะครับที่เราห่างไปตรงนู้น ก็ห่างอยู่นะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์เรานะ เป็น วัวตัวนี้ครับผม ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ แต่เห็นกระดูกขาใหญ่อยู่ ขนยุ่งๆตอนที่มันเด็กๆอ่ะผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าวัวยุ่ง นู่นครับเพื่อนๆไปนู่นเนาะ แต่ตัวนี้ ไม่ขายนะ ใครมาสอบถามก็สอบถามได้นะครับ แต่ผมไม่ขายแค่นั้นแหละ ถ้าผมจะตีราคาเดี๋ยวค่อยพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับทุกคน เดี๋ยวตัดไปที่ ห้างตรงนู้นก่อนนะครับนี่ ตัดไปเลยส่วนรถลากก็ใช้เป็นรถคันนี้ครับ ก็แรงของเครื่องก็14แรงม้าครับผม นี่ครับ ก็เอามาประมาณ4ข้อกว่าๆนะครับ4ข้อประมาณนี้ ครับไหวแหละ5ข้อก็ไหวนะ แต่ว่ามันจะหนักเกินแค่นั้นแหละแต่ว่าถึงจะตัวเล็กแต่มันใจมันใหญ่แค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็จะเป็นพี่ของ วัวตัวที่ผมถ่ายชื่อสี พี่ เป็นพี่ของวัวที่มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ เป็นส่วนนี้เป็นแม่ของสองแม่ อันนี้คือพี่ก็เป็นลูกของแม่ตัวนั้นนะ ตัวเล็กๆนี่ก็ใช่นะลูกตัวที่ผมถ่ายเมื่อกี้ตรงนู้นก็ใช่นะครับ ไอ้ส่วนแม่แดงๆนี่ครับตัวเนี้ย ผมก็ที่ว่ามันอยู่กองเฟืองตรงนู้นนะครับ ก็อยู่ไกลพอสมควรแหละ เดี๋ยวดู นี่ครับ พี่ตัวใหญ่นะอันนี้เป็นพี่ที่เกิด ก่อนที่ผมจะมาซื้อมากับแม่เขาตัวนี้นะครับติดมาด้วยเลย ตอนนี้ก็น้ำจะเต็มแล้ว เดี๋ยว ส่วนแม่ตัวนี้เนี่ย ถ้าใคร ถามซื้อผมก็ไม่ขายทุกคนนะแต่ผมจะบอกราคาแค่นั้นเอง แต่ว่าผมไม่ได้ขายนะ ตัวแม่ตัวนี้นะเป็น เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวนะครับที่มันเป็นตัวแม่แต่มันเป็นพันธุ์กำแพงแสนเดี๋ยวไปกันเลย ทั่วครับตัวที่อยู่ตรงกลางน่ะตรงกลางตัวที่เดินออกไปเมื่อกี้ตัวนี้ ตัวนี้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  พันธุ์ซาโลเล่50เลือด50นะทุกคน ตัวนี้พันธุ์กำแพงแสนนะทุกคน ตัวนี้เป็นลูกของแม่ตัวที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้ตรงนู้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของตัวแดงๆนะครับ เดี๋ยว ตัวเนี้ยนี่ตัวที่ว่าลูก3ตัวนะทุกคนแม่ตรงนู้นอะลูก3ตัว เนี่ยที่มันอยู่หลังวัวตัวเนี้ยตัวพันธุ์ดีๆเนี่ยตรงนี้สังเกตดูดีๆ คอจะมี หลุมนะ หรือว่าเป็นหอนั่นเอง ตัวนี้ ยังเล็กอยู่นะ ไว้เป็นพ่อพันธุ์นะทุกคน ตัวนู้นก็เป็นพ่อพันธุ์ไปละเนี่ยตัวเนี้ย เป็นวัวยุ่งกระดูกขาใหญ่หูใหญ่ๆหูใหญ่มาก เดี๋ยวไปรอกันที่เล้าเลยครับเดี๋ยวตอนที่ มัดวัวเดี๋ยวผมจะพามาดูทีหลังนะ เดี๋ยวเราไปที่ห้างกันต่อเลยเดี๋ยวผมจะว่าจะไปดูน้ำให้ ไปดูน้ำสักหน่อยนะ ดูน้ำให้พ่อแล้วแหละ ตอนนี้นะครับ ก็ช่วงเวลาประมาณ 5:50 น.นะครับทุกคน ก็ประมาณ 5:50 น.ก็ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวตัดไปที่ห้างกันเลยครับผมลืมบอกตอนต้นคลิปอย่าลืมกดไลค์กด อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พอดีวิดีโอนี้ผมเพิ่งถ่ายครั้งแรกนะครับครั้งแรกของชีวิตเลย นะครับ แต่วิดีโออย่างอื่นอ่ะผมถ่ายนานแล้วเห็นผมติดๆขัดๆอย่างเงี้ยผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้ไง ผมก็เลยแบบ ติดๆขัดๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ